กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะ ตลาดหุ้นนิ่งแล้วมาดูกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะมาดูที่ SET Index กันนะคะ ดัชนีวันนี้ปรากฏว่าพลิกกลับมาปิดบวกเล็กน้อยเท่านั้นนะคะที่ 1,544.3 จุดนะคะ SET Index นั้นปิดนี้บวกขึ้นมาประมาณไม่ถึง 1 จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขาย 43,000 ล้านบาทเท่านั้นนะคะพรุ่งนี้ไปต่อไหมนะคะ พูดคุยกันช่วงนี้ค่ะ กับกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ เราจะไปพูดคุยกันกับคุณนิพนธ์ ชวนประสิทธิ์ค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณธนวัฒน์ครับ
ค่ะคุณนิพนธ์บอกว่าให้ตามดูวันนี้อีกวันนะคะ วันนี้เซ็ตมีมูลค่าเบาบางนะคะเพียงแค่
ใช่ฮะ ฮะ
40,000 ล้านบาท แล้วก็ปิดบวกเล็กน้อยค่ะ
ครับอย่างน้อยสัญญาณมันบอกนะฮะว่ามันเป็นคลื่นที่เรียกว่าคลื่นบีนะฮะ
มีความหมายว่ายังไงคะ ค่ะ
มันเป็นคลื่น rebound ขึ้นไปแล้วล่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้มันก็จะ rebound ขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ
ไปไหนเราไม่ทราบเลยนะครับ
ค่ะ
มันไปได้ถึง 1,580 1,600 ก็แล้วแต่สิ่งปัจจัยที่มากระทบนะฮะ
ค่ะ
แล้วมันก็ขึ้นแบบไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะขึ้นแบบว่า
ค่ะ
volume น้อยนะฮะ
อืม
ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
ขึ้นไปแบบว่า ขึ้นเพื่อให้คนที่ไม่ได้ขายของที่ 1,600 ในรอบก่อนนะฮะ
ค่ะ
ได้มีโอกาสแก้ตัวนะฮะแต่ที่สำคัญก็คือว่าไอ้ตัวที่มันขึ้นน่ะมันจะเป็นตัวคนละตัวกับตัวที่รอบก่อนขึ้นหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
มันจะกลับกันหรือเปล่านะฮะมันจะกลายว่าหุ้นที่จะขึ้นรอบนั้นเป็นหุ้นที่มันลงมาก่อนในรอบก่อนแล้วรอบนี้มันขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตลาดค่อนข้างยากนะหลังจากนั้นมันจะลงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
แล้วค่อยขึ้นจริงนะฮะ
ค่ะ
ก็ถ้านับไซเคิลแบบนี้ก็คือคงต้องเลยไปพฤษภามิถุนาหรือว่าปลายปี ช่วงขึ้นปีหลักหรือเปล่าที่เซ็ตจะวิ่งไปขาขึ้นนะฮะ
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็คือเห็นอยู่ไม่เกิน 1,600 1,620 ไม่เกินแน่นอนนะฮะ
ภายในช่วงไตรมาส 2 นี้เหรอคะ
เป็น1,200เนี่ยไม่เกินนะ
ไม่เกิน 1,620 นะคะ
ไม่เกิน
ค่ะ ส่วนด้านล่างล่ะคะ downside risk เป็นยังไงคะ
downside เนี่ยยังไม่เห็นนะครับที่เห็นก็คือ 1,520 นะครับ
1,520 ค่ะ
กับ 1,500 นะครับอยู่ที่ว่าการขึ้นรอบนี้ขึ้นไปได้ถึงไหนนะฮะ
ค่ะ เพราะ
ถ้าขึ้นไปได้สูงพอสมควรเนี่ย 1,520 อาจจะเป็นจุดที่ bottom นะฮะ แต่ถ้าขึ้นไปได้ไม่ไกลสมมติว่าขึ้นไปแค่ 1,580 แล้วลงนะฮะอันนี้อาจจะเห็น 1,500 นะครับ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดขึ้นไปไม่ผ่าน
ใช่
1,580 นะคะ bottom อาจจะอยู่ที่มีโอกาสที่จะเห็น
ที่ 1,500 มีโอกาสทำ
bottom ใหม่ที่ 1,500 ในทางตรงกันข้ามถ้าหากว่ารอบนี้ขึ้นไปได้ไกลนะคะหรือทดสอบ 1,600 อะไรอย่างนี้
new low อีกทีหนึ่งใช่ฮะ ได้ไกลนะฮะ 1,620 อะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ เราก็อาจจะเห็นว่า
นะครับ
1,520 เป็น bottom ไปแล้ว
เป็น bottom ใช่ทีหนึ่งนะครับ
นะคะ ค่ะทีนี้การกำหนดกลยุทธ์นะคะ ที่เป็นการกลับตัวรอบนี้คือเป็นสัญญาณของการ rebound แล้วนะคะ เราควรที่จะบริหารพอร์ตยังไงดีคะ เราจะต้องซื้อสะสมหุ้นเพิ่มไหมคะ
ในทางเทคนิคบอกว่าเป็นคลื่นของการที่การแก้ตัว ของคนที่ไม่ได้ขายของในรอบก่อนนะฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นมันก็ไม่ซื้อหุ้นเพิ่มอยู่แล้วนะฮะ
ไม่ซื้อเพิ่มนะคะ
ไม่ซื้อเพิ่มแน่นอนนะฮะเป็นหุ้นที่ขึ้นไปเพื่อขายลดน้ำหนักการลงทุนนะครับ
ค่ะ
มีคนถามบอกว่าเอามาพูดงี้คนก็รู้หมด
ค่ะ
ในตลาดหุ้นมันบอกว่าทุกคนรู้มาแหละแต่ทำไม่ได้
ค่ะ
นะครับคือคนที่ทำได้คือคนที่ชนะคนที่ทำไม่ได้คือคนที่มีปัญหาคือคนที่ติดหุ้นนะครับ
ค่ะคุณนิพนธ์คะถ้าอย่างนั้นขออนุญาตมาดูหุ้นที่มีสัญญาณซื้อและยังโฮได้หน่อยนะคะ
รายตัว ครับ
ที่คุณนิพนธ์รีวิวให้นะคะเป็นยังไงบ้างคะมีตัวไหนบ้างคะ
ผมดูรอบนี้ที่ผมเห็นเล่นวันนี้นะก็จะเป็นทีแพพูรีนที่เล่นนะครับกลุ่มรับเหมาที่มาก็จะสลับกันมานะครับวันนี้ก็จะเป็น CK Stec Syntec ที่มานะฮะ
ค่ะ
คือดูพื้นฐานเนี่ยคือกลุ่มรับเหมาเนี่ยมันยังมาได้อยู่นะฮะ
ค่ะขออนุญาตดูทีละตัวได้ไหมคะ
แล้วก็ ถ้าดู
ค่ะ
ITD ก่อนละกันนะฮะ
ค่ะมา ITD ค่ะมากราฟ ITD นะคะคุณผู้ชม
ITD จริงๆวันนี้มาดีแล้ว
9 บาท5 สตางค์ค่ะ
แล้วก็เป็นโดจิไม่เป็นไรนะครับพรุ่งนี้ก็จะต้องขึ้นต่อไปนะฮะ ITD นะครับ
โฮได้ค่ะ
เป็นอาโคได้นะฮะ ITD นะครับแล้วก็
ค่ะ
ต่อไปก็เป็นยูนิควันนี้มีการ XD นะฮะ18 ตังค์นะครับ ก็เป็น
ราคาลงมาที่15บาท30ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรนะครับ15 บาท 30ก็ไม่เป็นไรวอลุ่มไม่มีเลยนะครับ
ค่ะ
ต่อไปเป็นCK นะครับ CK วันนี้ก็เป็นโดจิ CK นี่แท่งดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะสเต็กนะครับ
CK มีแนวรับเท่าไหร่คะ CK มีแนวรับเท่าไหร่คะ
CK แนวรับเท่าไหร่ก็แนวรับอยู่ที่โลเดิมนะครับ ก็ bottom ก็อยู่ที่แถวๆเนี้ยนะฮะคือ
26 บาท
26 บาทสลึง
25 นะคะ
26 บาทสลึงเนี่ยห้ามหลุดนะฮะ
ถ้าหลุดล่ะคะ
ถ้าหลุดก็จะลงต่อไปอีกนะฮะ
ลงไปไกลไหมคะ
ลงมาแนวรับต่อไปนะครับก็จะเป็น25 บาทนะครับ
ค่ะดู pattern อาจจะยังไม่สวยใช่ไหมคะ
แถว 25 บาทนะฮะ
CK
ใช่มันยังไม่สวยเท่าไหร่
ค่ะไปตัวอื่นค่ะ
แต่ก็นับขึ้นลงครบแล้วนะครับ
ค่ะ
คือ CK นับขึ้นขาลงก็ครบแล้วนะครับ
ก็อาจจะมีโอกาสการ rebound ค่ะค่ะ
คนน่าจะขึ้นไปได้แล้วเหมือนกันนะครับ สเต็กนะฮะ
สเต็กค่ะ
สเต็กก็เป็นมันเป็นแนวออกข้างนะฮะตัวนี้อาจจะเป็นแค่การ
ค่ะ
rebound นะฮะ
ค่ะ
เพราะสเต็กเป็นตัวเดียวที่หลุดแบบเป็นขาลงนะฮะ
rebound มีแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่คะคุณนิพนธ์
ก็ดูที่24นะฮะ
24 บาทนะคะ
24 24 50อะไรเงี้ยแถวๆเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าทางไม่ไปนะครับ
ค่ะกลุ่มอื่นล่ะคะคุณนิพนธ์
กลุ่มอื่นถ้าเราดูเมืองไทยนะฮะ
MTLS ค่ะ แกว่งตัว sideway นะคะอยู่ที่19 บาท
คือพวกนี้จะได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยทั้งหมดนะฮะมีหลายๆตัวนะครับที่อยู่ในกลุ่มนี้นะฮะ ก็ดูตรงนี้ชนแนวต้านอยู่แถว19.70 บาทนะฮะ
ตัวไหนนะคะ
อันนี้เป็นเมืองไทย MTLS นะครับ
ค่ะ19 บาท
ก็ ยังอยู่เหนือเส้น10วันอยู่นะเหนือ19.30 บาทนะครับ
ซื้อไม่ทันแล้วใช่ไหมคะ
วันนี้ ก็น่าจะทันนะน่าจะไม่ได้รีบวิ่งไปไหนนะ
ค่ะ
น่าจะเป็นไซด์เวย์อยู่แถวๆเนี้ยแต่คือคำถามก็คือว่าเราถือได้อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกตัวหนึ่งที่ลงมาแล้วก็คือ ลงมาลึกก็คือ True นะฮะ แล้วก็มีสัญญาณกลับมา2วันแล้วนะครับ ก็ดูดีนะฮะ True ก็น่าจะถือต่อได้อยู่นะครับ
ค่ะ ทรูก็น่าจะถือต่อได้อยู่นะคะ
พวกนี้เป็น rebound ขึ้น B หมดเลยนะครับ
ค่ะ
อาจจะ rebound ขึ้นไป14บาท50อะไรนะครับแล้วก็ปรับฐานใหม่อีกทีเลยทำนองนี้นะครับ
ค่ะ ส่วนพอร์ตการ trading นะคะคุณนิพนธ์ช่วงนี้ควรต้องกำหนดกลยุทธ์ยังไงดีคะ
ต้องไปดูอย่างไปดู ML นะฮะ trading นะฮะ ML วันนี้เป็นแท่งซื้อแท่งแรกขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ไมด้าลิสซิ่งนะครับหุ้นพวกนี้ต้องคนต้องเล่นเป็นนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเล่นเป็นก็วันนี้เป็นแท่งซื้อขึ้นมาแล้วก็จะวิ่งค่อนข้างกันแรงหรือเปล่านะฮะก็ตามดูไปนะฮะ
ค่ะ อย่าลืมตั้ง
การปรับฐานก็เสร็จแล้วอาจจะเป็นตัวซิ่งขึ้นไปอันนี้ต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับ
ค่ะค่ะ ขอมาดู TTA กับ PCS ให้นิดนึงค่ะ มาที่ TTA ตัวแรกก่อนนะคะ มาที่ 14.30 บาท ร่อนลงไม่หยุดเลยนะคะ TTA ค่ะ
ใช่ TTA ก็อยู่ที่ bottom เดิมนะฮะ14บาท30ที่เคยบอกไว้นะครับว่าเขาไม่ควรจะต่ำกว่า14บาท30นะครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ปิด 14.30 บาท พอดีนะคะเพราะฉะนั้น
ก็อยู่ตรงนี้วอลุ่มก็ไม่มีอะไรนะฮะ
ตามกันต่อนะคะ ถ้าเกิดหลุด downside risk ด้านล่างลึกไหมคะ
ถ้าหลุดใช่ไหมครับ
ค่ะ
หลุดจะไม่ดีเลยนะ หลุดต้องไปดูใน weekly chart เลยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าหลุดนะครับมันจะไปดู weekly chart เลยนะครับแนวรับมันจะ
12 บาท
ผมดูนิดนึงตรงนี้นะครับ14บาท30 14บาท50ถ้าหลุดลงไปก็อีกแนวหนึ่งก็เป็น12บาท 70นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ตามดูนะคะ ขออนุญาตดู PCS ค่ะ PSL นะคะ
PSL ก็มาแนวเดียวกันนะครับเพิ่มทุนซื้อเรือเหมือนกันนะฮะ ก็แนวรับก็อยู่ที่แถวนี้นะฮะยังกลับตัวขึ้นไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ก็ ยังไม่ต้องไปใครมีอยู่ถือไว้รอ XD อะไรไปให้มันจบไปนะฮะ XR ไปอะไรไปนะครับแนวรับก็ตรงนี้อยู่ที่13บาท80นะฮะ
ค่ะ ค่ะ 13.80 บาทนะคะสำหรับตัวของ PSL ค่ะ
หุ้นแบบนี้สะสมแถวนี้ต้องอดทนมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวถึงเวลามันมาเองนะครับมันจะมาแรงนะฮะนะครับค่าระวังเรือยังดูดีอยู่นะครับไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ก็เพราะฉะนั้นเรายังมีแนวต้านพรุ่งนี้ขออนุญาตย้ำแนวรับแนวต้านมาวันพรุ่งนี้นิดนึงค่ะคุณนิพนธ์คะทิ้งท้ายช่วงนี้ค่ะ
แนวรับใช้1534นะฮะ
ค่ะ
ส่วนแนวต้านก็เป็น1,550นะครับกับ1,559นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แนวรับ 1534 เป็นโลของวันนี้นะคะ แนวต้าน 1,550 นะคะ 1,559 ค่ะ เป็นแนวต้านนะคะ แล้วก็เป็นจังหวะของคนที่ขายหุ้นไม่ทันรอบที่แล้วค่ะ รอบนี้ rebound ใหม่ลืมขายนะคะ เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากคุณนิพนธ์ สวนประสิทธิ์ กรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าค่ะ